สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์สมุนไพรนะคะ ซึ่งสมุนไพรตัวนี้ก็คือเป็น แชมพูสมุนไพรนะคะ ซึ่ง ก่อนหน้าที่จะมาเป็นผลิตภัณฑ์แชมพูสมุนไพรอะค่ะ ก็ตัวเองอะค่ะได้ ก็คือมันมีเหตุการณ์หนึ่งที่ ที่ประสบกับตัวเอง แต่ว่าเป็นเป็นเหตุการณ์กับลูกชายของตัวเองนะคะ ที่เขาหัวล้านครึ่งหัว เขาอายุตั้งแต่หัวล้านตั้งแต่อายุเจ็ดขวบเลยนะคะ ซึ่งไปแอนอะพยายามไปรักษาที่โรงพยาบาลหลายรอบแล้วนะคะ ก็ยังก็ยังแบบไม่ไม่ไม่หาย ทำยังไงก็ไม่หาย ก็เลยต้องอ่ากลับมาศึกษาสมุนไพร ก็คือเป็นแชมพูสมุนไพรเนี่ยค่ะ ก็คือให้เขาใช้ ให้เขาใช้ตลอดเลยนะคะ ว่าเอออย่างน้อยตอนแรกๆคือสระเช้าเย็นเช้าเย็นเนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดู ให้ดูรูปภาพข้างบนนะคะ ว่าภาพเราแอนจะค้างไว้นะคะ ว่าเนี่ยเขาหัวล้านครึ่งหัวจริงไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อน้องปอน จะมารีวิวแชมพูสมุนไพรครับ
อ่า เป็นไงบ้างครับหลังอ่า หนูหัวล้านตั้งแต่อายุเท่าไหร่นะครับ
หกขวบ
หกขวบเจ็ดขวบใช่ไหมลูก
ใช่
หกขวบแล้วแล้วเป็นไงอ่ะหนูไปรักษาโรงพยาบาล พ่อกับแม่พาไปรักษาโรงพยาบาลแล้วหนูเป็นไงบ้างครับ
ไม่หายเลย
ก็ยังไม่หายใช่ไหมครับ อ่ะ แล้วต่อไปอ่ะ แล้วหนูทำยังไงครับ แม่ แม่ให้หนูใช้อะไรนะครับ
แชมพูสมุนไพร
อ่า ตาอะไรนะลูก
จันโสม
อ่า ตาจันโสม เป็นไงบ้างครับ ตอนที่หนูใช้
ดีมาก
ดีมากๆเลย แล้วแล้วผมหนูหายไหมครับ
หาย
อ่า ไหนดูซิ ไหนดูซิ หนูก้มแล้วให้ดูดิ โอ้ เป็นไงบ้างครับ คุณผู้ชม คุณผู้ชมลองดูนะคะว่าเนี่ย ตอนที่น้องอายุหก หกถึงเจ็ดขวบนะคะ เป็นไงคะ ตอนเนี้ย ตอนนี้น้องหัวล้าน จากหัวล้านครึ่งหัว อ่า หนูลองลองเงยหน้าขึ้นมาอีกทีสิลูก อ่า เป็นไงบ้าง ตอนเนี้ยหายแล้วนะคะ ก็ วันนี้น้องน้องปอนนะคะ เขามาแนะนำผลิตภัณฑ์สมุนไพร แชมพูสมุนไพรแบรนด์จันโสมนะคะ ก็คือเป็นผู้ที่ใช้จริง แล้วก็หายจริงนะคะ ก็ยังไงอ่าฝากอุดหนุนและติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ